ไปดูที่ท้องใคร เพื่อเขามาแจ้งข่าวเรื่องเด็ดแม่ถ้าแม่อยู่ดีมีสุขจะได้ทานอาหารเยอะๆไปแล่จี ก็อีกมาแก้วเก็บสำรับกับข้าวไว้ก่อน องค์ยิ่งยังไม่ได้จะเว้ยคนมาเยี่ยมจะนั่งทานข้าวไงฉันทนได้ ก็อีกตีวะ เออใครไม่ทราบขอประตูกับผมครับฮะผม ผมไหน ผมทง ทงทงไหน น้องพี่จ้อยนันทา ขอพี่ตีเลยครับ นี่เป็นตีปากก้องของยิ่งสาริยาตีระโอท่าน บุคคลภายนอกจะเข้าไม่ได้กับนอกจากองค์รัก เราได้รับอนุญาตจากองค์ราชา มีข่าวดีมากราบทูล ใครอะ เสียงว่าจือต้งน้องจ้อยนันตาม่อมพออนุญาตแล้ว มีข่าวดีมากราบทูลก็เรื่องเด็ดแม่นั่นแหละ ให้ข้าวแบบไอ้ข้าวมันสิ โอเพนดอน้ำพรีดกำอินป่ะ อ๋อแล้วพ่อได้รับอนุญาต เราต้องสามารถได้มาพบ ยืนมองงามครบ น่ารักเป็นนักหนา ปากคอคิ้วข้าง แต่เหมือนอย่างเทพธิดาแต่ได้สาริยามารวมนอน เปียกนาดีกว่ากอดมอนอิง โอ้โหสวยจริงๆเลย อย่าลืมคาต้านั่น เอาก่อนจบตาว่าก่อนข้าลืมนะเว้ย หันไปตะกูกูก้อยบอย พร้อมยังพร้อม โอมโอม พลาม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 โอ้ ให้ให้หน้าข้างงามให้หน้าข้างงามเหมือนหั่งหมูสี เหมือนหังหมูสี เป้า สักคราวคนเพื่อมาอยู่ โอมพรามพราม ให้หน้าข้างงามเหมือนหังหมูสีห้วยมันสีหาวาวหังหมดอย่าไปยุ่งเขา ชื่อทองเหรอครับ เป็นน้องชายของน้าสร้อยนันทา เออถูกต้องครับเราสองคนพี่น้อง ฉันเคารพ น้าสร้อยสุนันทาน่ะเสมอเสด็จแม่ ถือเป็นเกียรตินะยิ่งใหญ่นะนายทงที่ได้เข้ามาถึงที่พักของฉัน มีข่าวดีอะไรอ่ะเออเออ อันอันแหละเปียกตัวอันและตัวอันและ ต้องพึงระวังอย่าให้หลุดกรงมาแล้ว มารีบนี่รูปปลาก็ไม่ได้ติดมารูปเดียว คนตึงเกณฑ์ได้นั้นไปแหล่ติ มีข่าวดีอะไรอะทอง ไปเจอเสด็จแม่มาเหรอ ครับน้องตรงกับนะก็โทษเอ่อต้องรีบออกกลับนะเพราะว่าองค์ยิ่งยังไม่จะเว้ยกระยาหาน เป็นข่าวดีอะไรอะ เออไม่ไม่ได้เป็นข่าวของเด็จแม่ศาสตร์มณี มันเป็นข่าวดีระหว่างหนุ่มสาวในเรื่องความรัก หนุ่มสาว ในเรื่องความรักหนุ่มไหนอะสาวไหนอะ หนุ่มเบาเจ้าปาน ตะวัดตะวัด บอล พูดไปน้องต้องพูดพูดพูดให้มันจัดเจนนุ่มไหนสาวไหน นี่แหละก็ใบอนุญาตที่ม่อมพอม่อมพอใจใช่นุรัตได้เส้นอนุมัติ เออลงปรมาภิไธยว่าเข้ามาเยี่ยมในก็ใบอนุญาต ไม่ได้เจอองค์ราชาเอาแต่เข้ามาเปลือ ก็พี่จ้อยนันทาก็มีสิทธิ์จะเซ็นไม่ได้ทองไปนั่งกอดไป พูดสิไหนทองหนุ่มไหนสาวไหนเปียกเราพูดไม่ออกเลย ไปบอกหน่อยว่าเราน่ะขอความรักไอ้องค์หญิงนัดวันแต่งงานจะได้จัดขันหมากมารีบด่วนที่สุด ไปสิ ชื่ออะไรที่ชื่อ แล้วชื่อ หมดจัง กำลังหึ่ม กำลังหึ่ม อ้าปาก หุบ อ้า อ้าใช่ไอ้ต้องกูฝึกลูกเรือจากบ้านเองนี่นี่ มีอะไรบอกมาเลย ด้วยใจน้องทอง หลงรัก สาริยา จึงมาสารภาพ กราบกา ต้องมาวันนี้ มาขอแต่งงาน บอกน้องกรานว่าต้องรัก จนหล่อนออก เมตตาปราณีคนดีบอกสักหน่อย เนื้อคลอยไอ้ทงแต่งงานหลังเดือนหก เตรียมขันหมากมา สาริยาอย่าได้วิตก หลังเดือนหก คงได้ วิวาห์ โรแล้วไอ้น้องเปียกเอ้ยเราโรแล้ว เตรียมตัวกันได้ ไม่มีปัญหา เจ้าบ่าวเพื่อนบ่าวเตรียมตัวกินข้าวกินปลา แน่นอน หนักหน้าจะง่ายกิน ซองปอก ไอ้ปูนแก้วเรากินมาแล้วแต่วัดวังชัย กับข้าวทุกใจ แม่ครัวจะได้ไม่ออก ย่อยอดย่าง ดีเจ เขาเป็นคนยก ยังอิ่มหล่นออก อย่ายกให้เสียเวลากินมาแล้วก็ต้องหากินใหม่ กินมาแล้วต้องมากินใหม่ บ่ต้องเกรงใจ บ่มีปัญหาจะเป็นบ้ากันหรือไง ดูเป็นดนตรีไปได้ในเปียกจะมาขอนัดวันแต่งงาน ครับ เด็ดแม่จากไปแค่เจ็ดวัน เห็นไหมก้าวทองแม่บอกแล้วลูกไม่มีแม่เหมือนแพที่ไร้เชือก ยังยืนอยู่ทำไมอ่ะ หมดต้อง หน้าเดิน แถวหยุด เอามาทั้งหมดเอามาทั้งหมดเอาทั้งหมด เว้นไว้เราสักสองใบนะไอ้ร้อยไอ้ทองถมอ๋อ นายทอง จะมาขอแต่งงานกับฉันอย่างนั้นเหรอองค์หญิงฟังก่อนนะ ฉันจะต้องแต่งงานกับเธอแน่นอน ฉันจะเป็นองค์ราชาในพระมหานครเวียงทอง นี่มันเป็นแผนการที่ถูกต้องอยู่แล้ว วังไส้ว้าเฮ้ย เสด็จแม่ค่ะองค์หญิงอย่าได้มีรับสั่งถึงเด็จแม่สะอาดมณีอีกเลย ทำไมอ่ะ เด็จแม่จะไม่มีวันได้กลับเข้าวังหลวงนครเวียงทองอีกแล้ว ครบสองเดือนแม่ก็กลับ ถ้าไม่ใช่คนที่ฉันรักฉันจะไม่บอกแต่นี้ด้วยใจที่รักองค์หญิง จะบอกความจริงให้รู้ ทำไมอ่ะ พระแม่เจ้าสะอาดมณีนะไม่มีเคราะห์กรรมอะไรหรอก เป็นแผนการพี่สร้อยรุนันทาพี่สาวฉันเองอยากเป็นองค์ราชินีให้สินจ้างรางวัลโหราจารย์ห้าร้อยตำลึงทอง ไอ้ทำนายเรื่องนี้เป็นเรื่องโกหกเพื่อจะให้พระแม่เจ้าสิ้นพระชนม์ไม่จริงไม่จริง แล้วไม่เราไปลาวก็ทำไร เปลือปลือปลือ เปียก เปียกฮะบอกให้ต้องจะไปเล่าในเรื่องมันนั้น มันผิดอย่างนั้นทอง ทองอะไรวะเล่าให้จบเออ เบิกกูบอกแล้วตั้งแต่แรกว่าอีจ้อยรุนันทามันอุบาท ไปกระซิบไอ้ตรงว่าล่อกูยังไงตำแหน่งไหนยก อีไม่พวกนี้ตีกูแต่ว่ามันผิดแล้ว พวกนี้เพื่อนกูเบ้ <laughs> นั่นในมึงที่บนแม่งตาข้างขวาอย่างคนแม่งตาข้างขวานั่นทุกไม้นิ้วเครื่องท่ามเบ้ ไม่จริงหรอกเสด็จแม่ไม่เป็นอย่างนั้นโหราจารย์คงไม่ทำ ทำการทรยศในตำแหน่งหน้าที่เป็นเรื่องจริงที่สุด เพียงแต่องค์หญิงอะ นัดวันแต่งงานเธอเป็นองค์ราชินีฉันเป็นองค์ราชาประตูอยู่ข้างหลังกลับได้เลยองค์หญิง ยังไม่ได้บอกวันแต่งงานเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุด ทำไม ไอ้ยักษ์ พวกสู้ไม่ต้องรุม กูไม่ชอบเลยประเภทมามู กูคนเดียวพอสั่งมาแล้วกินไอ้มดเออ ถอยไปเลย ถอยไปเด็ด มึงอย่าเข้ามาในรัศมีกริดนี้นะ ไปข้างหลังอีกนิดบักแก้ว ควงซ้ายควงขวาซ้ายขวาซ้าย โอ้ยโดนหัวคอยยับไปเลย